สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาเนล นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ของชาวพฤษภนะ ดูได้ทั้งลัคนาทั้งราศีนะคะ แบ่งวันที่ได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบของไทย เป็นดวงความรักทั่วไปเหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์นะคะ เช่น แต่งงานแล้วมีแฟนหรือว่ามีคนคุยนะ ถ้ายังโสดอยู่หรือว่าเรารักเก่าก็จะมีดวงยากให้เนาะ เป็นดวงปักษ์หลังของพฤษภาคมนะคะ ก็ตั้งแต่ 16 ถึง 31 นะคะ ใครที่ดีลกับชาวพฤษภเข้ามาส่องดวงนี้ได้นะไพ่สลับข้างกันได้นะคะ ชาวพฤษภช่วงนี้ในทางโหราศาสตร์แล้วชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็จะเริ่มดีขึ้นแหละ แต่ว่าจะปังสุดๆก็คือปีหน้านะคะ ยังไงช่วงนี้ก็อดทนนิดนึง ถ้ามันยังมีอุปสรรคปัญหา ความไม่สบายใจความไม่แน่นอนอะไรนะคะ เรามาเริ่มเปิดไพ่กันค่ะ สามใบข้างบนก็จะเป็นตัวตนของคุณพฤษภนะคะ ในช่วงปักหลังนี้ ข้างล่างก็ตัวตนของแฟนค่ะ โอ้แฟนคุณได้ไพ่ดีจัง ไพ่สำรับนะคะ 8 เหรียญ ความสัมพันธ์ที่กำลัง เริ่มที่จะปลูกต้นรักกันนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ที่รักกันมานานนะคะ ดูแลเอาใจใส่กันอย่างสม่ำเสมอนะคะ อันนี้ก็แยกเนาะสำหรับใครที่เพิ่งคบหาดูใจกันมองว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะได้เริ่มสานสัมพันธ์กับคนพิเศษนะคะ ส่วนใครที่คบหากันนานแล้ว คุณสองคนมีความผูกพัน มีความทรงจำที่ดีต่อกันนะคะ ก็ถือว่าตรงนี้แหละ ถ้าใครที่มีปัญหาตรงนี้มันช่วยยึดเหนี่ยวคุณสองคนเอาไว้นะคะ ให้ยังอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ พลังงานคุณ Chariot กลับหัวนะคะถ้วยกลับหัวแล้วก็2ดาบ ตรงนี้ไม่ใช่ไพ่ไม่ดีนะคะ ถึงแม้ว่าจะกลับหัวหมดเลย แต่มันเป็นความหมายที่ดี คุณเนี่ยเผชิญกับปัญหาที่ยุ่งยาก หรือว่ามีตัวเลือกมีทางเลือกอะไรอะนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา เมื่อคุณตัดสินใจได้แล้ว ถึงแม้มันจะยากมากๆเลย พอคุณตัดสินใจคุณหลุดพ้นตรงนั้นแล้วเนี่ย ชีวิตคุณจะดีขึ้นนะคะ 5ถ้วยกลับหัวก็แปลว่าความเศร้าหมอง ความเสียใจนะคะ ความรู้สึกแย่อะไรต่างๆ จะผ่านพ้นไปนะคะไพ่ Chariot กลับหัวหมายถึงการปรับตัวนะคะ ให้เข้ากันกับคนรัก การแก้ไขปัญหานะคะ การปรับความเข้าใจ ถ้าคนไหนที่คบหากับคนที่ไม่เหมาะกับตัวเอง การตัดจบกับคนนั้นแล้วเลือกทางเดินใหม่ๆ อาจจะทำให้คุณได้เจอเนื้อคู่ที่มีความเหมาะสมกับคุณมากขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูค่ะ ทางฝั่งของคนรักของคุณนะคะ มี Wheel Fortune King ถือเหรียญนะคะ แล้วก็ราชินีถือดาบ แฟนคุณช่วงนี้ดวงดีมากปังมากนะคะจักรวาลหนุนหลังรอบด้านนะ จะมีโชคช่วยเข้ามาแหละ อะไรที่เขาเคยไม่ดีเขาแก้ไขปัญหาได้นะคะ ได้รับโชคลาภฟุกๆ เรื่องการงานการเงินดีมาก มีความมั่นคง แล้วก็ตัดสินใจอะไรต่างๆ ได้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็ด้วยเหตุด้วยผล ช่วงนี้ใครมีปัญหารัก อยากคุยกับแฟน อยากเคลียร์กับแฟนเคลียร์ได้เลย แฟนคุณอารมณ์ดีนะคะ แล้วก็จะยอมรับฟังเหตุผล ถ้าเกิดว่ามีปัญหาที่จะต้องช่วยกันแก้ไขเนี่ยแฟนจะเป็นฝ่ายที่ support นะคะ อันนี้ถือว่าไพ่ดีมาก อยากคืนดีกันก็พูดคุยกันนะคะ โอกาสสูงมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ของเดือนพฤษภาคมปักษ์หลังกันค่ะ ก็ใช้ไพ่ tarot นะคะ แต่จะเป็นอีกสำรับหนึ่ง ดูดวงรายปักษ์นี่ใช้ไพ่เปลืองมาก ใช้4สำรับ เวลาที่เมย์เดินทางนอกสถานที่นี่ต้องแบกไพ่ไปเยอะมากนะคะ ไม่ต่ำกว่า6สำรับเนาะที่แบก มาดูนะคะบทสรุป ไพ่สำรับ9ถ้วย มีข่าวดีเข้ามาเนาะ มีความสุขนะคะ ก็อาจจะหมายถึงการปรับความเข้าใจกันแฟนอาจจะให้ของขวัญหรือว่าทำให้คุณมีความสุขนะคะ ไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ยยังมีบางเรื่องนะที่คุณจะต้องระวังนะคะ ต้องปล่อยวางก็คือมี10ดาบขึ้นมากับหัวตรงนี้ปัญหามันอาจจะเคลียร์ได้นะคะ บางจุด แต่บางจุดมันอาจจะยังเคลียร์ไม่ได้ 100% ตรงนี้ก็ต้องประคับประคองไปก่อน อย่าน้อยอกน้อยใจนะคะ ต้องมีความมั่นคงทางจิตใจ แฟนคุณเนี่ยเขาพร้อมที่จะไปต่อกับคุณอยู่แล้ว อย่าคิดมากนะคะ 7คทากับหัวตรงนี้ดี ถือว่าต่างคนต่างลดการ์ดนะ ไม่ได้อยากที่จะต่อสู้ ไม่อยากจะทะเลาะอะไรกันต่อแล้วนะคะ ทั้งสองฝ่ายอยากจะไปกันต่อ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความอดทนนะ ที่คุณจะต้องให้เวลานะคะ ประมาณนี้ อย่าขี้น้อยใจนะ อย่าคิดมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันบ้างค่ะ มันเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงนะ อย่างที่เมย์บอกนะคะ ต้องใจเย็นๆนะคะ Flirt Worth waiting for Unrequited love นะคะ อย่างที่บอกว่าบางอย่างก็แก้ไขได้นะคะ เรื่องความสัมพันธ์บางอย่างแฟนก็อาจจะยังทำให้เราไม่ได้ หรือว่าเราทำให้แฟนไม่ได้ อันนี้ต้องทำใจนะคะ อย่าไปดันทุรัง Worth waiting for ให้เวลากันนะคะ เมื่อเวลาที่ดีมาถึง เมื่อแก้ไขสถานการณ์ทุกอย่างได้ จะคุ้มค่าแก่การรอคอยแน่นอน เฟิร์สก็หมายถึงช่วงเวลาดีๆของความสัมพันธ์กำลังกลับเข้ามาแล้วนะคะ พลังบวกนะคะ เราไปได้เลย เดี๋ยวเราจะปิดท้ายกันที่ไพ่ Oracle อีกสำรับหนึ่งนะคะ Angel Answer นะคะ ใครมีคำถามอาจจะลองตั้งคำถามไว้ในใจนะคะเผื่อว่าหน้าไพ่จะตอบได้ค่ะ สนใจดูดวงส่วนตัว add ไลน์ได้เลยนะคะชโย _stone ใครสนใจหินมงคลส่งเสริมความรักความสัมพันธ์ก็ add ไลน์เข้ามาได้เหมือนกันไลน์เดียวกันนะคะ Big Happy Change yes นะคะ แล้วก็ forgiveness ไพ่ดีมาก ใครทะเลาะกันแยกกันอยู่นะคะ สามารถที่จะกลับมาลงเอยกันได้อย่างแน่นอน จะมีจุดเปลี่ยน มีการให้อภัยซึ่งกันและกัน yes หมายถึงการสมหวัง ใครมีปัญหากันนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวได้เคลียร์ใจแน่นอน หนักนิดเบาหน่อยให้อภัยกันได้นะคะ ไปต่อกันได้ แล้วก็จะมีความโชคดีเข้ามาในชีวิตด้วยนะคะ รับพลังงานบวกได้เลยค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณชาวพฤษภชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเมเม่นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับผู้อ่านกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ เหลือเส้นเดียวแล้วนะคะสำหรับอะความารีนนะคะคอลเลกชันนี้ที่เข้ามา อันนี้ก็จะเป็น 9.5 มิลนะคะ เกือบจะ 10 มิลแล้วค่ะ ขาดไปนิดหน่อยนะคะ เกรดดีมากๆนะคะ ใครชอบเนื้อเจลแล้วก็ใสๆแบบนี้เนี่ย จัดได้เลยนะคะ อันนี้ราคาพิเศษด้วยนะคะ ไม่คิดราคาเหมือนกับเป็นเกรดไม่พรีเมียมนะคะ ก็แค่ 1,100 นะคะ ปรับไซส์ได้ตามขนาดข้อมือเลยนะคะ ใครสนใจหินส่งเสริมความรักก็ add ไลน์มาได้ค่ะ หลังไมค์มาได้นะ สวยมากค่ะ ยิ่งอยู่บนข้อมือแล้วนะคะ คุณภาพเลยสุดยอดเลยค่ะ เส้นนี้ สองเส้นนี้ลูกค้าจองแล้วนะคะ สวยมากๆนะคะ ทั้งสองเส้นเลย เป็นแบริลนะคะ แล้วก็มีโป่งขามนะคะ ลูกค้าตาถึงมากนะคะ เป็นลูกค้าประจำค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็มี rose quartz เข้ามาใหม่นะคะ มีทั้งหมด 3 เส้น 3 ขนาดนะคะ rose quartz เนี่ยก็เป็นหินเมตตามหานิยม แล้วก็หินที่ส่งเสริมความรักความสัมพันธ์นะคะทำให้เรามีความอ่อนโยนนะคะ ดึงเอาบุคลิกด้านความอ่อนโยนเนี่ยของเรานะคะ ออกมาเนาะ ก็จะมีขนาดนะคะ 7.5 มิลนะคะ 9.5 มิล แล้วก็มี 14 มิลนะคะ อันนี้ก็จะใหญ่นิดนึงนะคะสำหรับใครที่ชอบความโดดเด่น ถ้าชอบเส้นเล็กๆ ใส่หลายๆเส้นนะคะ ก็จะแนะนำเป็นเส้นนี้ ส่วนเส้นกลางเนี่ยใส่เส้นเดียวก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ อันนี้บอกเลยว่าเป็น rose quartz มาดากัสการ์แท้นะคะ ไม่ผสมสีแน่นอนนะคะ หินสวยนะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยาด้วยยังไงติดต่อ add ไลน์ได้ที่ชโย _stone ได้เลยนะคะ ถ้าลองใส่กับหินที่เป็นโทนสีหวานๆอ่อนๆด้วยกันก็จะ สวยหวานมากเลยนะคะ คิคุเลยค่ะ สไตล์สาวญี่ปุ่นค่ะ เป็นหินหายากนะคะ เส้นนี้เป็นอเวนชูรีนสีส้มนะคะ เกรดดีมาก ร้อยเข้ากับจี้นะคะ ที่ออกแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เป็นหินอาเกตสีส้ม ช่วยเรื่องสุขภาพทั้งกายใจค่ะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชัยโย _stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ